ฮัลโหลฮัลโหลโยเย สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปนี้เราก็จะมาเมาส์กันนะคะ มีคนนะคะเขียนใต้ล่างคอมเมนต์นะคะว่าเออในชิ้นงานหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะเพิ่มหรือลด pattern ยังไง หรือลดขนาดสัดส่วนยังไงอ่ะมีวิธีการยังไง โอเคขวัญก็จะมาตอบในสองกรณี กรณีแรกนะคะ ก็คือขวัญจะใช้ pattern ตัวเดิม แต่ปรับที่ตัวไหมกับหัวเข็มถักนะคะ ไม่ว่าจะเป็น knitting หรือโครเชต์ก็ตามนะคะ ชิ้นงานเขาก็จะขยาย เพียงแต่ว่า pattern เขาก็จะยังคงรูปแบบเดิม กับในกรณีที่สองก็คือเราปรับ pattern ลงไปเลย ปรับหรือเพิ่มนะคะ ชิ้นงานก็จะขยายตามไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ กล้องอาจจะมีเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าช่วงนี้ปรับขากล้องใหม่นะอ่ะอันนี้เรามาดูกันเอ่อถ้าใครสนใจ pattern นะคะเดี๋ยวแปะ pattern ไว้ด้านข้าง อันนี้เราจะใช้ pattern ตัวเดียวกันหมดนะคะไหมที่ยี่ห้อ Eagle สี่ ply หัวเข็มที่ขวัญใช้เป็นหัวเข็มเบอร์สี่นะคะจุดศูนย์เป็นของจีนนะคะ หัวเข็มเขาก็จะเอ่อค่อนข้างโตกันนิดหนึ่งอันนี้คือใช้หัวเข็มเบอร์เดียวกันหมด อันนี้คือ Eagle เส้นเดียวนะคะ เป็นแบบนี้แล้วมาเทียบกับตัว Eagle สองเส้นนะคะอ่ะเขาก็จะมีความเห็นไหมคะความต่างกันนี่คือ pattern เดียวกันหัวเข็มเบอร์เดียวกัน ต่างกันแค่เราปรับตัวใหม่ขึ้น หรือในกรณีที่เราเอา Eagle เหมือนกันแต่เป็น Eagle สี่ทับสามนะคะอ่ะก็จะมีความเทียบเท่ากับ Eagle สองเส้นแบบนี้นะคะ อาจจะมีความใหญ่กว่ากันนิดหน่อยนะคะ ขึ้นอยู่ที่น้ำหนักมือของแต่ละบุคคลด้วย อันนี้ก็จะเป็นการขยาย pattern ในแบบฉบับปรับหัวเข็มปรับไหมต่างๆนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในต่อไปก็คือการปรับ pattern โอเคค่ะ pattern ตัวนี้ก็จะเป็น pattern basic พื้นฐานตัวเดิมนะคะ แต่เดี๋ยวขวัญจะไปปรับแถวที่หนึ่งเรา หก เอ็กซ์ แถวที่สองเรา หก วี แถวที่สามเราเป็นตัว เอ็กซ์ วี นะคะ ก็ตัวทั้งหมด สิบแปด หลัก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มกันค่ะ คล้องห่วงเป็นวงกลม จากนั้นแล้วก็จิ้มเข้าไปในห่วง เราจะถักทั้งหมด แปด ตัว X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดทำเร็วไปหรือเปล่าคะ ถ้าทำเร็วไปด้านล่างนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวฟันเฟืองอยู่ ก็ปรับช้าปรับเร็วตามผู้ดูได้เลย ดึงให้แนบแล้วเราก็มาจบตัว C กัน ลอดออกให้หมดเลยค่ะ นี่คือการทำรอหอหรือการจบตัว C ดึงกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ อันนี้ขวัญใช้ไหมเบอร์ สี่ทับสาม นะคะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ มาในแถวที่สองเราก็จะใส่ตัว V นะคะ ทั้งหมด แปด ครั้ง ก็ แปด สอง สิบหก ไหม เดี๋ยวเราไปนับกันค่ะ แล้วก็หลักที่สิบหกจากนั้นกลับมาในหลักที่หนึ่งแล้วก็ทำการเชื่อมเขาด้วยตัว C หรือรอหอ ต่อมาในแถวที่สามเราก็จะถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ปึ๊บอ่ะแล้วก็หนึ่งตัว V จะสังเกตว่าตรงนี้เราจะขยายเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะเพิ่มก็คือจำนวนจากหกครั้งนะคะก็เป็นทั้งหมดแปดครั้งเดี๋ยวไปดูค่ะว่าจบแล้วจะใหญ่กว่าตัว หก เอ็กซ์ หรือเปล่า แปด สาม ยี่สิบสี่แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าเราทำการขยายจำนวนหลักก็จะต้องเพิ่มเห็นไหมคะถ้าเทียบกันแล้วเขาก็จะมีความ ใหญ่แตกต่างกันนะคะก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงนะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะตัว ไอ เอาไว้ตรงหัวมุมนะคะจำนวนห่วงจำนวนหลักนะคะมีผลยังไงกับรูปทรงของชิ้นงานก็ตามไปรับชมกันได้นะจ๊ะวันนี้ก็มาอธิบายเพียงแค่เท่านี้ <laughs> แค่นี้ <laughs> โอเคค่ะลิ้นพันกันละเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครดูแล้วคิดว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ขวัญก็ไปกันก่อนค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตาม บาย